สวัสดีครับพบกับ JK Jackie Channel กันในคลิปนี้นะครับสถานการณ์ในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของการลุ้นแชมป์ฟุตบอล ไปกันที่พรีเมียร์ลีกก็แล้วกันนะครับ3ทีมดังอาร์เซนอลจ่าฝูงลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปจากนี้นะครับก็ถ้าถึงเดือนสิ้นเดือนมีนาคม นะครับณตอนนี้อาร์เซนอลก็ยืนหยัดในตำแหน่งจ่าฝูงมาจนถึง 31 มีนาคมก็สิ้นเดือนพอดี ตอนนี้เหลือ 10 นัด จากนั้นก็จะเหลือ 9 ก็จะช่วงเดือนเมษายนเต็มๆ 1 เดือนและ พฤษภาคมก็จะจบวันที่ 19 เพราะฉะนั้นก็ประมาณเดือนกับอีก 20 วัน นะครับหลังจากวันที่ 31 มีนาคมไปแล้ว ใครจะได้แชมป์อันนี้คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ อาจจะไม่ต้องรีบตอบหรือหลายคนอาจจะมีทัศนะก็ว่ากัน แล้วแต่ครับเรื่องราวของฟุตบอลแต่ว่าในคลิปนี้ที่ผมจะทำเนี่ยยังไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกว่า ใครจะได้แชมป์เพราะอะไรอย่างไร แต่จะให้เห็นตัวเลขเชิงสถิติก่อน ว่า โอกาสทีมที่จะคว้าแชมป์เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ประมาณนี้ก่อนจะเข้าคลิปนี้อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาว่ากันถึงตารางคะแนนก่อนดูตารางคะแนนสักนิดหนึ่งเมื่อจบ 28 นัดครับ ทางด้าน อาร์เซนอลนำอยู่ 64 คะแนน 46 ผลต่างประตูได้เสีย ขณะที่ลิเวอร์พูล64 คะแนนผลต่างประตูได้เสีย 39 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 63 คะแนน 35 ประตูกับผลต่างประตูได้เสียถ้าเราดูตัว ภาษาอังกฤษแบบ W นี่คือ win นะครับเขียวๆเนี่ยอาร์เซนอลก็ดูโดดเด่นกว่า ทุกทีมอย่างชัดเจนที่สุดอันนี้ก็คือเรื่องของตารางคะแนน คราวนี้ หลังจากจบการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คือหลังจากจบนัดที่ 28 ตัวเลขดัชนีชี้วัดจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่ง OptaStat เขาได้ ประเมินผล ก็ลองไปดูนะครับ อ่ะดูจาก กราฟิกที่ผมได้ให้คุณผู้ชมได้เปรียบเทียบดูนะครับ ก่อนแข่งระหว่างสัปดาห์นี้อาจจะเป็นก่อนแข่งระหว่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ด แมนซิตี้เองมีค่าเฉลี่ยหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าแชมป์เนี่ย 51.4 แต่พอแข่งจบโอ้โห ลดลงไป 5.5% นะคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจเหลือ 45.9 ขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก่อนแข่ง ที่เสมอกับแมนซิตี้เนี่ย 35.6 ลดลงไป 0.3% หลังจากผลเสมอสักนิดหนึ่ง 35.3 แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคืออาร์เซนอล 13.0% ก่อนแข่งหลังแข่งที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เสมอกันก็พวกเขาก็มีโอกาสมากขึ้นและเป็นจ่าฝูงด้วย 18.8% เป็นการบวก 5.8% อยู่ฝั่งเดียวนะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะมาดูสถานการณ์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว กราฟิกที่เราได้นำมาก็คือเป็นผลงานเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็มีแค่2ทีมที่ลุ้นแชมป์นั่นก็คือทางด้าน แมนซิตี้กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงอยู่มาถึงช่วงที่ผมได้ทำคลิปนี้ลองดูตารางคิดสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมเห็นนะครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะ 2022 2023 ไม่ใช่ปีนี้นะเอาในปีที่แล้ว ก็ดูเส้นสีแดงก็คืออาร์เซนอลเส้นสีเขียวคือสีฟ้าเนี่ยขออภัยเป็นแมนซิตี้อาร์เซนอลก็จะนำหน้าในตำแหน่งจ่าฝูงจนกระทั่งถึงเดือน เมษายนก็เริ่ม ลดระดับลงอย่างที่คนเห็นนะครับ มีการบาดเจ็บของวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์ก็ไม่พร้อมกระดูกประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ทั้งโค้ชและนักเตะก็ไม่น้อยแต้มก็เลย drop ลงไปตามเส้นกราฟที่ได้แสดงให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ คำถามต่อมาที่น่าสนใจ คุณผู้ชมก็อยากจะ ทราบว่าการลุ้นแชมป์แต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ จริงๆการลุ้นแชมป์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันมีทั้งหมด3 ครั้งด้วยกัน หลักๆครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะ ที่ลุ้นแชมป์กัน3ทีมฤดูกาล 2013-2014 นี่คือล่าสุด ลุ้นแชมป์3ทีมจนถึงวันที่6พฤษภาคม 2014 2 แต้มระหว่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้และเชลซี คือฤดูกาลนั้นอาร์เซนอลก็นำจ่าฝูงมาประมาณ100วันแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลกลายเป็นลิเวอร์พูลแมนซิตี้และเชลซีนะครับที่แต้มห่างกัน2คะแนน แต่ว่า วันที่เจอหลาดลื่นวันที่เสมอไม่ใช่เสมอสิแพ้ก็เชลซีมูรินโญ่จัดชุดสำรองเล่นในเชลซีแต่ลิเวอร์พูลโดยแบรนดอน โรเจอร์ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เรียบร้อยเจอหลาดลื่นด้วยนำไปสู่ความพ่ายแพ้หลังจากนั้นตามด้วยการเสมอกับคริสตัลพาเลซเท่ากับ2นัดที่ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบเรื่องของช่องว่างนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเสียเปรียบได้แค่1คะแนนจาก2แมตช์ขณะที่แมนซิตี้นั้นก็พุ่งขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมย้อนหลังไปปี 2001 2002 23 เมษายน 2002 อาร์เซนอลนำลิเวอร์พูล1คะแนนแมนยูอีก1คะแนนนะครับ แต่ว่าอาร์เซนอลมีเกมในมือที่ได้เปรียบอยู่ แล้วก็ช่วงนั้นอาร์เซนอลเนี่ยชนะ11นัดรวด ก็แน่นอนอาร์เซนอลก็มีโอกาสได้แชมป์นะครับนั่นก็เป็นผลงานที่ลุ้น3ทีม ปี 1995-96 นะครับ ช่วงกลางเดือนมีนาคม ก็8เกมที่เหลือแมนยูนั้นทำแต้มเท่ากับนิวคาสเซิล61ลิเวอร์พูล59อันดับ3แล้วก็เล่นเกม2นัดที่มากกว่าเซอร์เล็กเฟอร์สันทีมของเซอร์เล็กเฟอร์สันเนี่ยก็จัดการคว่ำ ทีมของนิวคาสเซิลก็คือ เควินกีแกนคุมอยู่ นะครับ นั่นก็เป็น3ฤดูกาลหลักๆที่มีการลุ้นแชมป์กัน3ทีมในระดับที่ห่างกันประมาณ 1-2 คะแนนเหมือนฤดูกาลนี้เป๊ะเลย นะครับเหมือนฤดูกาลนี้เป๊ะ ตอนนี้เป็นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ ผู้บริษัทพนันก็ยังให้แมนซิตี้อยู่นะ นี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุด คราวนี้ไปดู การคาดการณ์จาก เชิงสถิติ สำนักสถิติอีกสำนักหนึ่งในยุโรปก็คือ Euro Index ของ Gracenote เนี่ยเขาก็ได้ทำการสุ่มแล้วก็ สำรวจเรื่องตัวคะแนนประเมินผลไม่ใช่สำรวจความคิดเห็นนะเอาเป็นการประเมินผลลองดูครับคุณผู้ชม การทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อตารางคะแนนสิ้นสุดนะครับ Gracenote เขาให้แมนซิตี้ครับเขาบอกว่าจะได้ 86% ที่จะชนะใน 44 นะแต่ล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ก็คือ อันดับ 3 63 คะแนน ลิเวอร์พูลอันดับ 2 ครับ 86 แต้มแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ชนะ 37 ล่าสุดนี่คือ 64 คะแนนก็คงเป็นเรื่องผลต่างประตูได้เสียนะ อาร์เซนอลให้แค่ 83 คะแนนครับ เขาคิดว่าโอกาสได้แชมป์แค่ 19% แชมป์เนี่ย 64 ก็พอหอมปากหอมคอมาล่าสุด Opta Stat แชมป์ก็ยังให้แมนซิตี้อยู่ 86 เหมือนกัน โอกาสได้แชมป์เปอร์เซ็นต์ใน 46 ตอนนี้อยู่อันดับ3แล้ว63 ตามด้วยลิเวอร์พูล 85 นะครับแต้มที่จะได้แล้วก็ 35% ในการเป็นแชมป์ ตอนนี้ล่าสุดคือ 64 คะแนน แล้วก็อาร์เซนอลเป็นอันดับ 3 83 แต้มที่น่าจะได้แล้วก็ 19% ในการได้แชมป์ เป็น จ่าฝูงอยู่ตอนนี้ 64 คะแนน นะครับนี่ก็คือทางด้าน Opta Stat กับ Gracenote คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า จากสถิติที่เขาประเมินออกมา เชิงตัวเลขเนี่ยแมนซิตี้กับลิเวอร์พูล ก็เบียดแชมป์กัน ขณะที่จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเขามองว่าน่าจะจบที่3นะหรือว่าอย่างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ได้คำนวณเอาไว้ นั่นก็เรื่องหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ลงลึกรายละเอียด เอาเป็นทัศนะแล้วก็ดูผลงาน คราวนี้ ไปดู 10 นัดสุดท้ายมีโปรแกรมอะไรบ้าง ลองไปชมกันนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราดูจากโปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางฝั่ง แมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลเองก็มีโปรแกรมที่ยากง่ายในระดับไม่แตกต่างกันมากครับอาร์เซนอลดูนะครับ เจอแมนซิตี้เจอลูตันไบรตันอาร์เซนอลวิลล่า วูฟแฮมตันสเปอร์บอร์นมัธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันส่วนลิเวอร์พูลเจอกับไบรตันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซฟูลแลมเวสต์แฮมสเปอร์อาร์เซนอลวิลล่าและวูฟ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยเจอกับอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าเลยคริสตัลพาเลซลูตันสเปอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์วูฟฟูลแลมและเวสต์แฮมยูไนเต็ด คือถ้าให้ผมมองนะตอนนี้อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงถึงวันที่ 31 มีนาคม แต่ว่าวันที่ 31 เนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลกับไบรตันถ้าลิเวอร์พูลชนะก็แซง ขึ้นไปก่อนที่อาร์เซนอลจะลงสนามพบแมนซิตี้เพราะฉะนั้นก็เป็นโปรแกรมที่มันเกิดขึ้นในช่วงมีนาคม ตอนนี้เดี๋ยวมี FA คัพหลังจากนั้นเป็นฟีฟ่าเดย์แล้วก็พรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลก็จะยืนพื้นไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะนั่นก็อย่างที่ผมบอกต้องลุ้นกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าฟุตบอลมันก็ต้องสู้กันยาวๆมันมีจุดพลิกผันได้เกิดขึ้นต่อเนื่องคราวนี้มาดู ผลโหวตกันสักนิดหนึ่ง ผลโหวตจากสำนักข่าว BBC นะครับ เฮ้ย แปลกพี่คุณผู้ชม ให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ 40% แมนซิตี้ 32% และอาร์เซนอล 28% โอ้โหแหมแฟนหงส์ก็ดีใจนะครับ แต่การโหวตมันก็คงเป็นเรื่องว่าแฟนบอลทีมไหนหรือคนที่เชียร์ทีมไหนเนี่ยเข้าไปโหวตกันมากกว่า อันนั้นก็ประมาณหนึ่ง แต่การสุ่มตัวอย่างการคำนวณโดยใช้ตัวเลขเชิงคอมพิวเตอร์ เชิงสถิติเนี่ยเป็นสถิติพยากรณ์ก็เป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมันจะออกมาแบบนี้ แต่ตารางคะแนนเราตอนนี้เป็นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมครับผมก็มีคำถามว่า คุณผู้ชมคิดว่า 10 นัดสุดท้ายเนี่ยทีมไหนจะได้แต้มมากที่สุด แต่คนก็คงไม่เชื่อว่าจะได้ 30 แต้มแน่ แต่คิดว่าใครจะได้แต้มมากที่สุดแล้วก็คว้าแชมป์ สรุปคุณผู้ชมคิดว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เม้นต์กันเข้ามาได้ครับ ชมจบแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นสมาชิกของ JK Jackie Channel ครับ